ซึ่งคลิปในวันนี้ผมจะมาจับเจ้า อะไรอะเจ้าไทรเซราทอปกันนะครับผมเจ้าสามเขานั่นแหละกันมาซึ่งผมจะใช้คือธนูดีโล่ครับผมแล้วก็ กระสุนยาสลบนะเปิด <laughs> ไม่ใช่กระสุนดิเดี๋ยวลูกดอกยาสลบนะไม่ใช่ลูกดอกดิ โอ้โห อะไรลูกธนูยาสลบโอ้โหกว่าจะถูก ยิงมัน วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี เฮ้ยตรงนี้บักได้ปะวะเฮ้ยไม่ได้ เฮ้ยตรงไหนวะเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้บักได้อยู่ โอเค จือ สวย
Zombie Apocalypse.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีแฟนเกม Ark Mobile ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยผมอยู่กับผมในช่อง Argenzeno กันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ผมอยู่ในเกม Ark Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปในวันนี้ผมจะมาจับเจ้า อะไรอะเจ้าไทรเซราทอปกันนะครับผม เจ้าสามเขานั่นแหละ ซึ่งถามว่าผมจะจับทำไมล่ะหรอคือผม จะจับมันมาหาเบอร์รี่นะ เบอร์รี่คูณ10นะซึ่ง มันสามารถหาเบอร์รี่ได้เยอะมากๆครับผมเหมาะสำหรับมือใหม่เลยทีเดียวครับผม โอเค เดี๋ยวก็ไปเริ่มคลิปกันเลยครับผมกะว่าคลิปนี้อ่ะผมจะทำคลิปสั้นๆนะแต่ถ้า คลิปนี้ยาวขึ้นมาก็ขออภัยด้วยครับผม ก็ใครที่ไม่ชอบดูคลิปยาวๆของผมแล้วก็ขอคลิปไปได้นะซึ่งผมก็พยายามทำคลิปสั้นๆแล้วนะแต่ถ้าใครที่ชอบคลิปยาวๆ <laughs> ก็ดูยาวๆไปได้เลยครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปสั้นๆก็คลิปไปได้ครับผมโอเค ไปเริ่มกันเลยครับผม โอ้ยตัวหนักเว้ย เดี๋ยวผมขอเอาของเก็บก่อนละกันนะ ดูเหมือนว่าตัวผมจะหนักนะผม ถ้าภาพเหล็กก็ขออภัยด้วยนะ ก็ตอนนี้ผมอัดคลิปตอนกลางวันนะ คือถ้าผมเล่นตอนคืนคือมันไม่แหลกเลยนะ ก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมก็คือ ไอ้คลิปที่แล้วอะผมพาปาลูมาไปฆ่าไททันซึ่งผมก็เฟลผมเดี๋ยวคลิปไหนเดี๋ยวผม จะมาฆ่าเจ้าอะไรอะเจ้าไททันอะ ผมมาฆ่ามันแน่นอนนะผม โอเคครับผมซึ่งคลิปที่แล้วผมได้พาปาโลมาไปฆ่าไททันใช่ไหมครับผมซึ่งเฟลครับผมโอ้โหโคตรเขินเลยแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมตอนนี้ผมกำลัง เตรียมเนื้ออยู่ครับผมนี่เนื้อผมนี่ กำลังจะเตรียมเยอะๆเลยนะ ก็ไอ้นี่คือที่ให้อาหารสัตว์นะซึ่งมันจะช่วยตุนเนื้อให้มันเสีย ยากขึ้นนะ ซึ่งผมกำลังเตรียมสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างที่จะไปล้มมันนะผมเพราะว่า ผมแพ้ไม่ได้แล้ว โอ้ถ้าภาพอะไรก็ขออภัยด้วยผมโอเค ตอนนี้ตีของผมก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตัวมันยังหนักอยู่เลยอ่ะผมขอทิ้งหินก่อนแล้วกัน โอเค ทิ้งหิน โอ้ยังหนักอยู่เลยอ่ะโอเคหนักแค่นี้ไม่เป็นไรแล้วกัน โอเคซึ่งตัวที่ผมจะจับก็คือเลเวล200บวกเหมือนเดิมครับผม200บวกเหมือนเดิมแต่ถ้าหาไม่เจอจริงๆก็เอาไปก่อนนะผมแล้วค่อยจับใหม่ก็ได้ผมไม่เป็นไรนะ ก็จะมาทำคลิปให้ดูเฉยๆครับผม ก็จับทำคลิปก่อนละกัน แล้วก็มันมีความจำเป็นด้วยนะซึ่งเลเวลเท่าไหร่ก็ ไม่เป็นเลเวลเท่าไหร่ก็ได้ผม ซึ่งจะจับมันนะแต่ว่าแนะนำให้จับเลเวลสูงๆเยอะๆผมถึงมันจะจับยากก็จริงแต่ว่า เขายังไงอ่ะ เราสามารถเอาไปบวกได้ไง ซึ่ง Triceratops สามารถบวกกับไดโนเสาร์โหดๆได้ดีมากๆเลยโดยเฉพาะ บวกกับเล็บยาวอ่ะคือมันตีแล้วมันผลักไงแล้วมันบวกกับเล็บยาวได้ผมแต่ว่าต้องตีรัวๆหน่อยนะคือถ้าตีไม่รัวผมเล็บยาวมาตีเราได้ ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย230เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอเคผมจะจับตัวนี้เลยกันนะผมโอเคเดี๋ยวผมจะหา ที่ติดที่ที่มันติดบั๊กก่อนนะ โอ้ตรงไหนอะต้นไม้ตรงไหนติดบั๊กวะ เฮ้ยนั่นมันอะไรน่ะ คาโน่นี่วะ เฮ้ย โอเคครับผม ก็เดี๋ยวนะ คือผมหาที่ติดบั๊กตรงนี้ไม่ได้เลยเอาไงดีอะ จะจับมันไงดีวะ ยิงมันไปก่อนแล้วกันนะผม ซึ่งของเดี๋ยวผมค่อยเดี๋ยวผมขอบอกก่อนแล้วกัน ของที่ผมจะจับมันก็คือธนูดิโลครับผมที่ได้มานะเฮ้ย เดี๋ยวเลเวล100 damage 103อ๋อ คือถ้าใช้ธนูธรรมดามันจะ damage เยอะผมแต่ใช้ธนูยาสลบมันจะ damage น้อยนิดนึงนะแต่จะเพิ่มค่าสลบนะ ก็ว่าอยู่ลืมไป ซึ่งผมจะใช้คือธนูดีโล่ครับผมแล้วก็ กระสุนยาสลบนะ <laughs> ไม่ใช่กระสุนดิเดี๋ยวลูกดอกยาสลบนะไม่ใช่ลูกดอกดิ โอ้โห อะไรลูกธนูยาสลบโอ้โหกว่าจะถูก โอเคซึ่งค่าสลบ ก็มันจะเพิ่มค่าสลบได้ค่อนข้างดีเลยนะผมแต่จะดีเฉพาะสัตว์ที่เป็นสัตว์เริ่มต้นนะ คือถ้าสัตว์สูงๆก็คือมันจะมีลูกดอกลูกดอกก็คือลูกดอกพิษแมงกะพรุนกับ ลูกดอกธนูเอ้ยไม่ใช่ลูกดอกธนูลูกดอกปืน sniper นะ ซึ่งของที่ผมจะจับ คือ ประมาณนี้ผมกับ ถ้าผมยิงมันไม่สลบก็คือผมจะใช้เนี่ยหนังสติ๊กนะแล้วซึ่งผมเตรียมหินมา140กว่าลูกครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะเตรียมยิงเลยแล้วกัน ยิงมัน วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี เฮ้ยตรงนี้บั๊กได้ปะวะเฮ้ยไม่ได้อยู่ตรงไหนวะเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้บั๊กได้อยู่ โอเค จืด เออสวย ยิงไปเรื่อยๆเลยครับผม นี่นะ230เนี่ยผมถ้าจะจับตัวใดผมให้แนะนำให้หาที่ติดว่าผมจะยิงขาดีกว่าเพราะว่า ยิงหัวมันแข็งนะ ซึ่งคลิปที่แล้วโหมดปูตอนนะผมยิงหัวมันตลอดเลยก็ว่าอยู่ว่าทำไมค่าสลบขึ้นช้ามากเลย โอ้โห คือตามจริงคือมันต้อง ขึ้นเร็วแล้วแหละ โอเคยิงไปเรื่อยๆเลยนะนี่มันก็ติดบั๊กเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมเลย ไม่ใช่เหมือนเดิมสิ ยิงไปเรื่อยๆเลยเอ้ยสลบเฉยโอ้โหเดี๋ยวผมยิง โอ้ ผมยิงเร็วผมยิงพลาดไปโอ้โหค่าแต้มวิ่งลดเลย โอ้ผมเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าผมคือมันไม่หนีไงมันติดบั๊กอยู่ลืมไปนี่หว่าโอ้ไม่เป็นไรครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอกลับบ้านไปเอาพิษแมงกะพรุนมาก่อนนะซึ่งพิษแมงกะพรุนก็หาได้จากแมงกะพรุนพวกนี้ไปฆ่ามันแล้วไปเอามันมาผมกลับ แล้วก็ไปเอาผลไม้มาด้วยผม ผลไม้ไป อะไร <laughs> ไปจับมันโหพูดผิดพูดถูก โอเค ก็ ในช่วงนี้ผมขอตัดคลิปละกันนะผมโอเค ก็ต้องโปรดเข้าใจผมด้วยผม ผมก็ขอตัดคลิปไปเลยแล้วกันนะผมระหว่างที่รอมัน ฟื้นขึ้นมาครับผมโอเคแล้วเจอกันครับผมบายโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ ข้ามมาตอนที่ผมใกล้จับเสร็จแล้วนะนี่ค่า taming 99.2% นะก็ประมาณสัก2ทีครับผมโอเคทีเดียวแล้วนะ นี่นะแล้วก็ผม มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือค่า taming มันลดครับทุกคน คือระหว่างที่มันกินค่า taming มันลดคือ มันเป็นปกติของเกมนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะหรือว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่าคือถ้าใครเป็นก็ <laughs> ถ้าใครเป็นก็บอกผมด้วยผมหรือถ้าใครรู้วิธีแก้ผมก็บอกผมด้วยผมโอเคเรียบร้อยผมได้แล้วผมโอ้โห Triceratops นะ นี่ได้มาที่ไป ได้เป็นตัวเมียนะเลเวล301เลือด3,300นะครับผม โอเค ให้ดูสิ นี่ครับผม stat ที่ได้มาก็ประมาณนี้ผมลืมให้ดู stat ก่อนจับว่ะ งั้นไม่เป็นไรแล้วกันดู stat หลังจับแล้วกัน ก็คือว่าสัตว์ทุกตัวมันไม่ต้องการน้ำนะ ยกเว้นสัตว์ใต้น้ำสัตว์ใต้น้ำต้องการน้ำนะ อย่างปลาโลมาถ้าปลาโลมามันขึ้นมาบนบกคือมันตายนะ ก็ประมาณนั้นก็คือมันต้องอยู่ในน้ำเท่านั้นนะ โอเค แต่ว่ามันก็มีออกซิเจนเหมือนกันนะ คือถ้ามันอยู่ในน้ำนานมันหายใจไม่ออกมันก็ตายเหมือนกันโอเคมันติดไม้อยู่ครับผม เกี่ยวไม้ออกก่อน โอเคมาเลยมา เดี๋ยวเรียกแป๊บ มาแล้วมา ซึ่งผมจะมาขี่มันด้วยผมแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำที่ขี่นะ เดี๋ยวผมจะทำเลยแล้วกันนะผม โอเค คือภาพมันดูแหลกๆอะทุกคน เดี๋ยวผมขอลด กราฟิกหน่อยแล้วกันนะผม เดี๋ยวมันจะแหลกเกินไปนะ โอเค มาเร็วมา เร็วมาเร็วเร็ว โอเค มาแล้วผม ซึ่งเจ้า Triceratops ผมมันก็วิ่งแบบปกติผมไม่ช้ามากแล้วก็ไม่เร็วมากนะ ซึ่งเวลาเราขี่มันจะรู้สึกว่าเราช้าแต่ว่ามันมี skill พิเศษที่ทำให้มันวิ่งเร็วผม ซึ่งมันจะดีมากๆเลยผมเดี๋ยวผมทำให้ดูตอนผมขี่มันละกันผม โอเคงั้นก็ลากมันมาก่อนนะผม พามาที่บ้านผมก่อนนะ โอเคโอ้ดูภาพมันจะแหลกมากเลยอ่ะ ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อผมปรับแบบตาม แบบไม่ใกล้ไงมันก็เลยไม่มา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอเคเป่าหยุดจึ๊บ โอเคครับผมต่อไปผมจะมาทำอานขี่มันเลยนะครับ ก็เข้าไปที่กระเป๋าเราผมแล้วก็เข้าไปที่ engram นะ engram 3จุดนะ แล้วมันจะมีให้เลือกในการเราจะเรียนรู้ครับผมน่าจะรู้อยู่แล้วผมสำหรับเกมที่เป็นเอาชีวิตรอดนะซึ่งเขาจะให้เรียนรู้ก่อนแต่เราจะ craft ได้นะ โอเค ส่วนใหญ่นะแต่ถ้าเป็นเกม Minecraft เขาไม่ได้เรียนรู้นะคือมันให้เรียนเกือบทุกอย่างแล้วเกม Minecraft อะ นี่ครับผมที่ขี่ Triceratops ผมอยู่ที่เลเวล16เลยนะครับผมมา โอเคเดี๋ยวผมจะเรียนรู้มันมาเลยครับผมโอเคก็กดที่เลเวลเอ้ยไม่ใช่ดิ กดที่เรียนรู้แหละข้างล่างเนี่ยมันจะมีกดอยู่ครับผมซึ่ง engram มันจะมีเลเวลของมันอยู่นะ โอเค ผมก็เรียนรู้มาแล้วผมแล้วผมจะเรียนเอ้ย level up เฉยเลยโอเคขอ up speed แล้วกัน นี่นะผมโอ้โหเรียนรู้ได้พอดีเลย โอเคซึ่งของที่ใช้ผมก็คือ หนังครับผมหนังสัตว์อ่ะก็คือ hide นั่นแหละ140ครับผมไฟเบอร์80แล้วก็ wood 25ผม อันนี้เป็นอานแบบธรรมดานะไม่ใช่อานแบบสีฟ้าสีอะไรครับผม โอเคโอ้แบตผมเหลือน้อยแล้วครับผม โอเครีบเล่นดีกว่าครับผม คือที่จริงอะแบตผมยังเหลือเยอะนะอยู่เหลือประมาณ50เลยแหละแต่ว่าผมเริ่มอัดคลิปตอน50ไงแต่ว่ามันเสียเวลาตรงที่ กว่าตรงที่อะไรตรงที่มันตอนมันกินอาหารน่ะคือนานมากผมกว่าจะมันแบบ จับได้นะ นานมากๆเลยนะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะขี่มันเลยซึ่งเหมือนเดิมผม กดลากไปผมกดลากใส่ไปให้มันผมเหมือนปลาโลมาเลยแล้วกด2ทีที่อ่านผมนี่โอเค เดี๋ยวขี่มันเลยครับผม นี่ครับผมโอ้โหอย่างเท่ เนี่ยกด2ทีแล้วก็วิ่งเหมือนเดิมผมแต่ว่า skill โหด ติดตัวโหดของมันนะผมก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผม skill ติดตัว เอ้ยมันจะขึ้นแบบนี้ผม ก็คือมันให้สอน skill ติดตัวผมก็คือเลื่อนขึ้นบนเลยครับผมเนี่ยตามที่มันสอนเลยครับผมเลื่อนขึ้นบนทาง ซ้ายมือของโทรศัพท์เราเลยครับผมโอเค เลื่อนไปเลยครับผม นี่มันจะแบบตั้งท่าวิ่งวิ่งครับผมแล้วมันจะวิ่งไปเลยครับผมคอยดูครับผม นี่เห็นไหมครับผมโอ้โห นี่ผม skill ติดตัวมันนะผมนี่คือ skill ติดตัวมันที่ทำให้มันนะผมไม่วิ่งช้าปกติคือมันวิ่งช้านะ โอเค เนี่ยปกติมันวิ่งช้าผมเนี่ยมันวิ่งช้าผมแต่ว่ามันมี skill ติดตัวก็อย่างที่ว่าเลยก็คือมันวิ่งเร็วมาตะเกียมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผม มันสามารถฟาร์มเบอร์รี่คูณ10ได้ครับผมว่า โหดไปไหนครับผมแต่ว่าพอมันจะมีตัวฟาร์มเบอร์รี่ที่ดีกว่าตัวมันอยู่แล้วก็คือบอนโต้นะ ก็คือแต่ว่า Triceratops ก็ฟาร์มดีไม่แพ้เลยครับผมแต่ว่า บอนโต้มันดีกว่าไง แต่ว่า สำหรับมือใหม่อ่ะสำหรับมือใหม่อ่ะบอนโต้มันจับไม่ได้อยู่แล้วถึงจับมาเราก็ขี่มันไม่ได้ครับผมก็คืออานมันต้องเลเวลเยอะๆก่อนนะ เลเวลประมาณ 50-60 นู่นแหละ กว่าเราจะ ขี่บอนโต้ได้เราก็ขี่ไทร จับไทรเซราทอปมาก่อนก็ได้อะผมนี่มาฟาร์มเบอร์รี่เดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ดูผมนี่ไปที่ใกล้ๆตัวไปใกล้ๆ jungle fern อ่ะไอ้นั่นแหละ <laughs> เรียกไม่ถูก พุ่มไม้อ่ะแล้วกดตีปกติเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน อู้แหลกมากเลย นี่ผมปกติเราต้องเดินเข้าไปใกล้ๆมันแล้วกดหยิบมาผมนี่แล้วเราจะได้เบอร์รี่ทีละ2 3 4อันโอ้โหช้ามากเลยผม แต่พอขึ้นมาใช้แบบนี้ผมนี่แล้วกดตีครับผมกดตีแบบนี้ผมนี่ไล่ ดูเบอร์รี่ที่เราได้ผมโอ้โหทีละ10ทีละ10นี่นะ เนี่ยผมนี่ได้ทีละ10ทีละ10นี่ได้ฟาร์มเบอร์รี่ได้ดีมากๆเลยครับผมนี่บางครั้งก็อาจจะได้7ได้8ก็ได้ผมแล้วก็ได้3นะแต่ว่า มันจะได้10เกือบทุกครั้งเลยครับผม นี่นะ ฟาร์มเบอร์รี่ดีมากเลยครับผม นี่นะ และอีกอย่างนึงครับผมมันสามารถฟาร์ม wood ได้ด้วยผมนี่ เดี๋ยวตีไม้ผมนี่ไม่ใช่ฟาร์ม wood ดิ ฟาร์ม ฟางอ่ะฟางทัสอ่ะ ฟาร์มฟางได้ดีมากฟาร์ม wood ก็ได้ผมแต่ว่าฟาร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม โอเคแล้วก็ skill พุ่งมันนะผมคือมัน skill พุ่งมัน ไม่ได้ติดแบบนี้ครับผม skill พุ่งมันก็คือเวลาเราชนต้นไม้คือต้นไม้หักไปเลยผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับผม พุ่งไปนี่โอ้โหอย่างเร็วนี่ผมนี่ เห็นไหมต้นไม้หักหมดเลยผมนี่ เห็นปะอ้าวอ๋อผมชนตัวหนึ่งครับผมลืมไปครับผม ก็คือถ้าเราใช้ skill พุ่งนี้ชนสัตว์ ครับผมเราจะหยุดชนนะผมแต่ว่าสัตว์ที่โดนไทรเซราทอปชนอ่ะจะโดนลดความเร็วด้วยนะ เดี๋ยวผมจะชนเต่าตัวนั้นให้ดูครับผม ผมจะชนโดโด้อะไรแต่ว่าโดโด้กลัวโดโด้มันตายแล้วมันไม่เห็นผลไง เดี๋ยวชนเต่าตัวนั้นนะผม นี่นะคือมันจะวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่า stamina จะหมดหรือเรากดตีผมนี่ เอ้ยมันกระเด็นด้วยดูนี่มันจะมีติดเอฟเฟกต์สีขาวนี่มันจะเดินช้าโอ้โหมันมาแล้ว โอเคเดี๋ยว ทดสอบไก่นี้เลยผมนี่การตีมันจะตีแบบผลักนะ ซึ่งก็ว่าอยู่ว่าผมว่ามันสู้แบบเล็บยาวได้สบายเลยเล็บยาวเข้ามานา เข้ามาหาเจ้าไทรเซราทอปยากมากผมก็คือไทรเซราทอปตีไปเรื่อยผมนี่เห็นไหม ตีมันผลักไงเราก็ยืนนิ่งๆเฉยๆผมให้เขาเดินมาครับผมเนี่ยง่ายๆครับผม นี่นะ คือมันดีไปหมดเลยอะเจ้า Triceratops อะ คือฟาร์มเบอร์รี่ก็ได้ ฟาร์มฟางก็ได้ครับผม หรือว่าเอาฆ่าสัตว์ก็ได้ครับผม มันดีมากผม ความสามารถติดตัวมันนะ นี่ผมตายแล้วผมนี่ แต่ว่าเราจะเก็บศพไม่ได้นะ เห็นไหม แต่ว่าปาลูมามันเก็บศพง่าย เพราะว่าปาลูมามันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อครับผม ปาลูมาในเกม Ark นะ โอเค ซึ่งถ้าเราฆ่าแล้วเราต้องมาเก็บศพเองด้วยตัวของเราเองนะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็มืดแล้วผม โอเค นี่นะ ความสามารถครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวคลิปไหนมีนัดล้างตาแน่นอนไก่ไททันนะผม คือผมไม่ยอมอ่ะ ตอนนี้ผมกำลังฟาร์มเนื้ออยู่ครับผม โอเค เดี๋ยวจบคลิปเลยแล้วกันครับผม โอเคครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วย ผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเอง ก็ผมจะทำแบบเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆเลยนะครับผม แล้วก็คลิปผมจะทำเป็นคลิปยาวๆหน่อยนะ คือผมก็พยายามทำคลิปสั้นๆแล้วนะ แต่ว่า คือมันจะมีแต่เนื้อหาสำคัญนะผม แล้วก็ช็อตเด็ดๆที่ทำให้คนดูตลกได้ครับผม โอเค ก็ ส่วนไหนที่ไม่สำคัญผมก็ตัดทิ้งไปครับผม โอเค ก็ แล้วเจอกันในคลิปหน้าผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ จิ้วจิ้ว